เอามาเยอะๆเอ้ย
เอ้ย อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่แต่ว่าอะไร
พี่น้
เอ้ย
อืม
ต้องถ่ายผมถ่ายงูอย่างเดียว
เหรอ เยอะจริงนะ
อืม
หลุดไปซะ
เออ แล้วมันหลุดไปไม่ได้อยู่ในบ้านใช่ไหม
ถ้าเป็นโลห้าร้อย
โอ้ อืม
อุ้ยเยอะ
เดินไม่ได้
เยอะโอ้ชูสวยมากเลย
ถ้าเป็นแล้วมันจะขู่
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ยังเล็กครับ
นี่เล็กเหรอะฮะ
ครับ
อยากดีวีนะ
นี่นะเอาขวดเอาขวดกาโตะออกไปที่หนู นายสุธรรมโพงาม กลัวไหมครับลูก
ชูให้เขาดูเลยลูก
กลัวไหม
วาง บอ
เอาชูให้เขาดูเลยยืนยืนชูให้เขาดูเลยลูก ยืนเอางูดึงขึ้นเออดึงขึ้น
เยอะไหม
หากันทั้งหมู่บ้านครับ
ทั้งหมู่บ้านนะครับ ขายยังไงอะ
มันแล้วแต่ครับพูดถึงขายโลห้าร้อย แต่ถ้าตายแล้วขายผมขายตัวสามร้อย
อ๋อแล้วถ้ามาทำกับข้าวอ่ะ
ก็ทำ ขายถุงละห้าสิบบาทครับ
อ๋อ
มีคนนิยมมากินกันเยอะไหม
ก็มีเยอะครับ
ไส้ครับไส้
อืม
ช่วงน้ำท่วมนี่ขายได้เอ้ยมีคนมาขายได้เยอะไหมครับมาขายเยอะไหม
ก็มีบ้างครับ
อ๋อ
มีตามที่เขาเคยมาซื้อพี่
ถามอะไรชาเลย
เพราะไม่มีอะไรทำ
นี่นี่
ข้าวก็ลงไปแล้วครับ
อืม
อืม มีนากี่ไร่อะ
ของ แม่ละหันนะครับ
อืม
เอาดินี่ลองเลย
นี่กำลังเลย ครับ
ถ้าผู้หญิงกินเลือดลมดีนะครับ
จริงเหรอ
พูดเรื่อง
แม็กมันต้องถ่ายครึ่งครึ่งกลางๆนะจะได้แบบ
ยังมีพิษอยู่นะพูดถึง